Chicago, U S A.
ลาออก
Cult member Nathan
ไอสัตว์อย่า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 
อะไรต้องลง
อ่ะลาออก
ทิ้งกู
Kasongo has returned to the
ไม่ทำ
มึงอย่าทิ้งกูไอ สัตว์
slaughterhouse he worked at in his
ไม่ทำ
เมื่อวานกูเหนื่อยเฉยๆนะเมื่อวานน่ะกูไม่สบายเฉยเมื่อวานน่ะ
youth. Determined to summon the demon Azazel,
อะไรอะอยู่เหมือน Dead by Daylight เลย มีตะขอ ด้วย
Nathan uses live pigs as
เดี๋ยวฝึกนะไอ้คนไอ้หัวห้อง
เคยดูพอเล่น Survivor ตลอดเวลาแล้วแบบใช้แต่ขวานมันก็ชินกับการใช้ขวาน
sacrifices to perform the ritual. And as his body wastes away,
เอาเฮ้ย what the fuck
อะไรอ่ะทำไม
he is
อะไรวะแบบ
กูต้องหา ทำไมกูต้องหาเพื่อน
plagued with a hunger that cannot be satisfied.
นะ กูหาตัวเองกูยังหาไม่รอดเลย
แป๊บแป๊บรอรอห้องแป๊บนึง
โอ้ย
อืมอืม
You've tracked your friend down,
เฮ้ยเฮียทำไมเสียงมันน่ากลัวอ่ะ
hoping to reverse the
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ritual and put a
เฮียเสียงเฮียอะไรวะ
ไอ้หนุ่ม
stop to the bloody carnage.
<laughs> มีคนหวาดระแวงเลย
ไฟฉายกูอยู่ไหนอ๋อเนี่ย
ไอ้หนุ่ม อันนี้อ่ะ
กำลังเล่าเรื่องกันนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ
กู
อุ้ยเฮียกูไม่อยาก
กูไม่รู้
เล่นผีอะไรโอ๊ต
วิ่งกูไม่อยากวิ่งอ่ะนำหน่อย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 กูไม่อยากวิ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผู้ยาอะไรนะทำไมนะ
เล่นผีอะไร
เฮ้ยขอกล่องพยาบาล
ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าไม่น้อยเขาเออพี่จอนดิที่มันน้อยที่อะไรสมองตู
โอ้มาไอโอ๊ตเอาพี่จอนเป็นเมียน้อยอีกคนแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ ใครมีกุญแจไหม
โอเคจัดไป
ใครมีกุญแจไหมมันต้องปล่อยหมูอ่ะปล่อยทำไมอ่ะต้องจับหมูเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงอย่าให้กูนำสิเฮ้ยมึงตามกูมาสิ
ไม่ก็นำไปเลยไม่ก็นำไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูกลางให้กัน
ตัวไหนวะ
อืม
ใครโดนทิ้งไว้ด้านล่างคนเดียวอะ
ตัวนู่น
กูไม่อยากเปิดวีมอสจังไอ้เหี้ยเปิดกูโกงไปเหี้ย
มีคนโหยหวนขึ้นมาด้วย
นี่
ไปรถ
พยายามอย่าโกงนะ
โอ้ยใครเปิดอะไรใครเปิดอะไร
ไอ้ไอ้
เอ้ยเปิดประตู
<laughs>
อะไรมันจะหลอน
คุณนำมากับผมไปเดี๋ยวผมพาเดินเล่น
ไม่ไอที่มันน่ากลัวก็คือไอที่ตอนโอ๊ตมันพูดน่ากลัวเว้ยทอมพูดเอ้ยโอ๊ตพูดน่ากลัวดิ
น่ากลัว
รถไอ้มึงเปิดวีมอสป่ะไอ้รถ
น่ากลัว จังเลย
<laughs> น่ากลัว
เปิดทำไมโอ้
<laughs> ไม่เปิดเฉพาะ
ผมว่าทางนี้อะผมว่าทางนี้ผมว่าทางนี้ทางนั้นมาคอกหมูนี่ทางนี้นี่ด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะ
แกะแกะแกะ
ก็ไอ้เหี้ยตกใจนะ
ใจหน้าใคร
<laughs> ตกใจหน้าเพื่อนกันเอง
ด้านหลังด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
โอ้โหดูมึงทำตัวซีดตาแดงกูก็ตกใจเหมือนกันอะไรเหี้ย
ไม่ไม่ไม่ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไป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 ตรงนำนำสินำสิร้อน
แบบ skin แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> วุ่นวายอะไรกันเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
กูก็กลัวเป็นนะเว้ยไม่ใช่มึงให้กูนำอ่ะกูก็กลัวด้วย
หนูว่าผีจะกลัวหน้าคนแต่ง
เรา
skin มากกว่าพี่เชี่ยเพื่อนกูเองนี่หว่า
ขนาด ขนาดกูยังกลัวเลยไอ้เหี้ยดูดิดูหน้ามันดิ
พี่เขาแบบเอาเพื่อนกูเองนี่หว่าโอเคไม่หลอกไปละ
เฮ้ยอย่าบังบังทำไมเฮียอิสลามก็ไม่ใช่อย่าบังกู
อิสลามก็ไม่ใช่
เนี่ยเจอแล้วนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไปแล้วนิดนึง
อ่ะ บัง
เนี่ยไปเลยอับดุล
ไหนไหนกุญแจหรือ
ผีมึงมึงผีมึงมาฆ่ากูเหอะ
ไม่ไม่ไม่หนุ่มอยู่ตรงนี้ปะตรงนี้กูอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเห็นมันเส้นปะ
ไหน
เหมือนที่วอนอะวอนแจก
เส้นลวดปะ หน้าหน้ามึงอะ
ไหน
ได้อะไร
ไม่ได้วอน
ไหนวะ
ขวาขวาขวาตรงเนี้ยเห็นปะ
ไอ้นี่ผีแล้วก็จบเกมแล้วก็เลิกการ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนวะ
เล่นเกมผี
ตรงเนี้ยที่กูดูเนี่ย
มิน
อะ
เอาไปทำเฮียอะไรวะ
พี่สาบานนะพี่ ได้คอมมาพี่จะนั่งเล่น
achievement achievement หนุ่ม
อุ้ยเฮียแม่มึงล่วงไอ้เฮียเวลาเก็บสีอย่างดังเลย
เกม
เราก็อยากเล่นนะแต่หนูไม่ถนัดอะ
สัตว์
ไม่ถนัดเลยเราแค่วิ่งหนี
นี่ก็คือ โบผี เอ้ยน้ำ
เนาะ
เฮ้ยอย่าบังทำไมไอ้ไอ้อีแก่บังทำไม
หมักป้าชิง
เอาไอ้สัตว์กูตีแม่งเลยเวน
ไปไกลแล้ว
อ๋อ
ไอ้เสียงใครร้องห่วยใส่ด้วย
อ๋อไอตาแดงนี่เป็นไอเนเหรอไอเด็กขี้
ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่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 ไอไอโฮชิเนี่ยไอโฮชิเนี่ย
คุณนามเป็นลุง
เอาเหี้ยอุ้ย
ไอหนุ่มโฮชิเนี่ย
ไม่ด้านหน้ามันมีผีด้านหน้า
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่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 ขอโดดขอโดดไอหนุ่มมือนี่มือนี่
มันมีผีด้านหน้ามันมีผี ไหน
เสียงพี่อาร์ไปกรีดร้องไม่แพ้กันเลย
มึงจะบังหาพ่อมึงอะ ไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
โอ้โหด้านหน้าแม่งมีผีอะไอ้กูไม่อยากไปอะ
วิ่งใส่ไปเลยกลัวอะไรผี
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกู
เจอหมูแล้วเจอหมูแล้วหนุ่ม
โอ้ไปเลยผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่มุดท่อเอง
นี่มันหมีหู
มึงมาออก
เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไร
โอ้เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
อ่ะละเริ่มละเริ่มละเริ่มใกล้ถึง
อะไรละเริ่มเนี้ย
ใครกินหัว
น้องน้องกำลังจะส
โอ้
เอ้ย
ปอนละ
โดด
เฮ้ยใครเอ้ยใครโดนใครโดนไล่ ผีหันเลยไอ้เหี้ย
เฮียซุกอยู่ในท่อ
โอ้ยผีด้านบนผีด้านบน
ผีหันเลยไอ้เหี้ย
ซุกอยู่ในท่อ
ถ้าถ้ามันถ้ามันคานเข้ามาในท่อได้ก็จะขำ
ผีด้านบนทุกคนอยู่ไหน
เอาเอาออกมาแล้วออกมาแล้วผีท่อผีท่อ
อยู่ในท่อ
ผู้หญิงคานเหรอ
คุณน้ำอยู่ในท่อกันเถอะ
มึงอย่า มึงอย่าทิ้งกูดิเฮ้ยไอ้พวกเวรอย่าทิ้งกูดิ
คุณน้ำคุณน้ำช่วยด้วยยันเฮียเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย กูว่าคนน่ะน่ากลัวกว่าผีอีกนะกูว่า
กูไปแล้วกูไปแล้วอย่าบัง บังหาพ่อมึงอะ ไปเร็ว
บอดี้บล็อกกันมันมาก
เอ่ อ
แล้วโอ๊ตแม่งแอบอยู่ที่เดียวคนอื่นเขา ออกไปแล้วแม่งกลัวโดนผียับตูด
กูไปแล้ว
มีคนตาม
ระวังนะตอนนี้บ่อยๆอ่ะผู้พัฒนาเขาจะไปพัฒนาให้ผีเข้าท่อได้
ผมว่าไม่เข้าได้นะแต่พวกเราไม่รู้จะแอบตรงไหน
อุ้ย
กูโดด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 
กูตกใจกูตกใจคนว่าก็ผีอีกดูตาแม่งดี
คุณน้ำอยู่ไหนคุณน้ำอยู่ไหน
ตรงบันไดเนี่ยไอ้เหี้ยกูกูกดช่วยกูด้วย
โอ๊ต
ช่วย
ขอให้
โอ๊ต
ไหนไม่เห็น
ผมก่อนผมติดอยู่ในรู
เธอโชคดี
อยู่ห้อง
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
โอ๊ต
ฮะ
โอ๊ตมึงไปจ้องตาคุณโฮชิเขานะแล้วมึงจะได้รู้อะไรที่มันน่ากลัวกว่าผีกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฮะ ใช่แล้วเออ
กูโดดกูโดด
ไม่โคตรน่ากลัวเลยมึงดูสิ
กูโดดนำดิกูโดดมานี่มานี่
น้ำอะไรผมติดอยู่ในท่อกันสองคนเด้ง
นำให้กูหน่อย
มึงเอามึงออกมาหนุ่มมึงออกมาหนุ่มมึงออกมามึง
กู
ไม่
ออกมา
ไม่ออกกูกลัวผีอ่ะ
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ด้านหลังเนี่ย
กลัวผีอ่ะ กูกลัวผีอ่ะ
เนี่ยด้านหลังอ่ะ
อย่าอย่ากูอย่าไอ้เหี้ยที่นี่กูยิ่งหลอนอยู่มึงออกมาสองตัวอย่าให้กูนำสิเฮ้ย
นำไปเลยคนชวนอ่ะนำเลย
ก็นำไปเลย ก็นำไปเลยดิมึงจะให้กูนำทำไมอ่ะ
คนชวนคนชวนนำเลยเออ
มึงรอ
มา
เออ
กูด้วยดิ
มามา
มันไปดูแล้วไปดูแล้วไปดู
มาดิมาดิกูจะพาเจอผีไปดิ
พี่แอบกินซอยจุ๊
เอาไปไปไป
ถ้าแม่งมาข้างหลังจะเป็นอะไรที่ดีนะ
เอาไปเอาไป
โอเคไปไปไปแล้ว
อะไรมันจะเกิดก็เกิดแล้ววะ
เอ้ยคนคนอยู่คนที่สามน่ะรู้ไหมว่าสามคนน่ะว้ายเหี้ย
อะไรมันจะเกิดก็เกิดได้แหละ
มาแล้วมาแล้ว
กูกูกลับแล้วกูกลับแล้วกูกลับท่อแล้ว
มันมีคนโดนผีแล้วมีคนโดนผีแล้ว
ผีสปามมา
กูกลับท่อแล้ว
เอาเชี่ยว
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยน้ำตก
ประตูอะไรประตูทางออกมึงรีบออกเลยนะไอ้เหี้ยอย่านะ เยสประตูอย่างถึงอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณ
เออคุณน้ำอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ ไม่พวกมึงพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนกูเจอผีเขาอะไรเดี๋ยว
คุณน้ำอยู่ไหน
เนี่ย
พวกมึงอยู่ไหน
คนชวนต้องนำคนชวนต้อง
เออ
ว้า
นำ
โอ้ยเฮียตกใจ
เอ้ยแล้วทำไมไปอยู่ตรงนี้เข้าไปข้างในที่ประตูเปิดแล้ว
มึงวิ่งมาหาพ่อมึงอะ
โอ๊ตโอ๊ต
กูตกใจมัน
โอ๊ต
วิ่งหาพ่อมึงอะ
โอ๊ต
อืม
มึงจะไปแอบเปิดโรงงานซอยจุไม่ได้นะมึงเห็นไหมมึงออกมากินซอยจุตอนกลางคืนมึงโดนเจ้าที่ไล่ตบนะไอ้เหี้ย
กง
ไม่นะ
กงกงสองกงสองกงสองไปกงสองไอ้สัส
อุ๊ย ได้ได้ยินเสียงอะ <laughs> จะมาหรือเปล่าได้ยินเสียงแบบ
น้ำลายจะพุ่ง
มึง
จะมาหรือเปล่า
ผีผีผีอยู่นะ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 ไป
มึงวิ่งหาพ่อมึงอะ
ไป
ติดติดที่อะไรติด
ติดกัน
เยี่ยม
ที่อะไร
ไอ้คนไม่ได้เล่นก็รู้ก่อนเล่นอีก
มิ้น มิ้น
นะ
เออ
มิ้นลองคิดดูนะ
ไปแล้ว กูกลับแล้ว
มันมีสามสามเอ้ยสามคนสามคนแล้วเพื่อนอีกคนที่เป็นคนอีสานน่ะพยายามจะชวนกันไปกินซอยจุที่โรงงานหมูตอนกลางคืนน่ะ
เย็ดแม่มึงมาแล้วไอ้เหี้ย
แต่ดันเจอ
มาเป็นโตเลย
เจ้าที่
แอบกิน แอบกินซอยจูตอนตีสาม
จริงๆซอยจุตัวที่สามมึงจะปอบตัวจริง
เจ้าที่รอเจ้าอยู่เจ้าที่รออยู่
โอ้ยกุญแจผิดดอกกุญแจผิดดอกไอ้เหี้ยกุญแจผิดดอก
ไอ้เหี้ย เอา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 มึงตายแน่
เอาลงละลงละลงละจะรอด
โอ้ยเชี่ยผีผีในท่อมันอยู่ในท่อ
อุ้ย
อะไรผีในท่อ
แม่งแม่งคานอยู่ในท่อเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
แสดงว่าเขาท่อได้
ก็วิ่งดิเหี้ย มึงจะรออะไรอ่ะมึงก็วิ่งดิไอ้เหี้ยมีตีทำไมโอ้ยนั่นนะไอ้เหี้ยท่อพ่อมันมองกูอยู่มันมองกูอยู่นั่นนะ ว้า
ไงวะ
วิ่งหนีมาทางไหนเลย
กูไปแล้ว
มันทางไหนกันแน่วะเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีอยู่ท่อผีอยู่ท่อหนึ่งผีอยู่ท่อหนึ่งไอ้เหี้ย
ไหน
อ๋อมัน
ไหน
ผีท่อ
ลืมไปว่าเกมเฮียนี่มีผีหลายตัว
ไหน ท่อพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ตอมเชื่อปะเขาเล่นกันสามคนว่าที่เหลือไปกองเชียร์
คือ
ที่เหลือไปกองเชียร์
กูตัดตัวแล้ว
อย่าเรียกกองเชียร์เลยพี่พี
กูตัดตัว
ต้องเรียกว่ากองสนับสนุนผี
ก็
ตอนนี้ก็ซื้อได้นะ
ไม่ได้บอกว่าเชียร์ฝั่งไหน
ขอดูแป๊บนึงดีกว่า ตอนนี้คือซื้อได้เลยนะแต่ขอดูแป๊บนึงดีกว่า
มึงจะซื้ออะไรก็ได้นะคืออยากเห็นเสียงกรี๊ดว่ะ
อย่าอย่าซื้อเลย
กูมีว่าเลยพอดีเลยแต่กูคิดในใจจะซื้อดีว่า
ความกล้าแบบเมื่อก่อนหายไปไหนแล้วโอ๊ต
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไม่อยากอยู่คนเดียวไปด้วยไปด้วย
โอเคเจอแล้ว
โอดเต็มโดดเลยโอดลันเอาเว
วันนี้วันนี้ วันนี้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 ตามตามมาตามมาตามนี้ตามนี้อันนี้เห็นเขาหลงหมูไหมไอ้หนุ่มโฮชิ
ทางนี้ทางนี้มาเร็ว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 
<laughs> อย่าได้
อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ย
เนี่ยก็น่ากลัว
เราควรปรับให้มันทะลุ
บอก
อ่ะหมุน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 ทางล่างหมุนทางล่างเลยหมุนทางล่างเลย
กันนะ
กูต้องหมุนเหรอ
ด่วนด่วน หมุน
แล้วถ้ามันมากู
หมุน เออฟังกูหนึ่งเชื่อกู
โอ้โหนั่นมันรู้นี่นะไปละ
แล้วทำไมทำไมคนหมุนแล้วคนแม่งวิ่งไปด้านบนกันหมดเลย <laughs> ไม่คนทิ้งเลยอะ
หมุนเหมือนกูหมุนขึ้นไปข้างบนเยลาคนไม่ไป
เหมือน เหมือน
กูไปแล้ว หมุนแล้ว
หมุนหนุ่มไปหมุนหนุ่มไปหมุนหนุ่มไปหมุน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 
เอาต้องหมุนอีกรอบนึงเหรอ
อืม อื
ไปหมุน
เอา
ม
ไปหมุน
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่เมื่อกี้ตอนที่หมุนนะไอเนไม่ไม่ได้ใส่หมู
โอ้โทษไปใส่หมูไปไปหมุนดิเฮ้ย
รีบหมุนเกิน
ไม่ไปเร็วไปใครก็ได้หมุนหน่อยหมุนหน่อยใครได้หมุนหน่อยหมุนหน่อย
โอเคผมพร้อมแล้ว
ไปแล้วกลัวมาก
ผมพร้อมแล้ว
เนี่ยปาถังแก๊สใส่ผียิงยิงถังแก๊ส
พร้อมแล้วเหมือนกัน พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วตีวิ่งแล้วตีวิ่งแล้วตีวิ่งแล้วมันมาแน่
พร้อมแล้ว ตีใครตีมันพร้อม
ไล่ไปเลยซอยจู
เอาเอาเอาไม่ให้สุดอ่ะเอาสุดๆดิ
มึงเอา
อ้าวเหี้ย
ให้มันจุ่มลงไปเลย
มายัง
การทำซอยจูเนี่ย
ไม่มันเป็นการกิน
ผีมาแล้วใช่
เอาเอาแล้วก็ไม่
อันนี้หมู
ใครอยู่คนเดียวก็ระวังผีนะคะ
สุดสักที คุณน้ำหมุนให้สุดดิ มันไม่สุดอ่ะ
โอ
แม่งสับตีแตกด้านล่าง
้ อย่าบอกอย่าบอกนะต้องใส่ฟิล์มนะไอ้เหี้ย
อืมอ๋อ
อืม
ต้องมีไอ้เครื่องกายหยอดน้ำนี่เนี่ย กายหยอดน้ำมันน่ะ
ไอ้เหี้ยกูลืมได้ไงวะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปเอาก่อน
โอเคไปยืนอยู่นี่แหละชิวๆไป จี จี easy
ฉันทำไมรู้สึกว่าจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างที่กำลังจะมา
ไม่ไม่ เน่
ไม่ทอ
นะ
เนี่ย
เออได้เหมือน
เนอยู่คนเดียวอ่ะกูว่าปลอดภัยแต่ว่าโอ๊ตอะอยู่กับคุณโฮชิเหมือนโฮชิแม่งพร้อมจะสวบตลอดเวลาอยู่หน้าดิ
กูกูรู้เลยกันแล้วคืออะไร
โอ้ยเป็นไฟด้านในตาดิ
สภาพถ้าผีมาถ้าเกมมันจับกันได้คนโฮชิน่าจะโยนโอใส่ โอใส่ผีก็ลาก่อนบ๊ายบาย
เหมือนเขาจะเบียดผมลงไป
เกลียดมึง
พี่วีตอนเนี้ยหนูได้ยิน
เขาจะเบียวลงมา
เสียงเสียงในไลฟ์อ่ะมันรู้สึกเหมือนเหมือนมีอีกสักพักหนึ่งมันจะมีตัวอะไรโผล่มาถ้ายังไม่เสร็จกันตรงเนี้ย
เดี๋ยวโวโหลดเสร็จแล้วอะ
ไม่ต้องพูด
โอ
อันนี้มั้นผีเรา
ตีวิ่งเลยคุณโอ๊ตตีวิ่งเลยคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตตีวิ่งเลย
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้อย่าเพิ่งโลกใจเย็นก่อน
ไม่ไม่รู้นะแต่แต่ความรู้สึกแบบเหมือนเหมือนจะได้ยินเสียงอ่ะ
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงวะถ้าผีมันอยู่ด้านล่างอะ
เหมือนได้ยินเสียงมันจะมา
โหลดเกมเสร็จแล้วเดี๋ยวขอรอดู
เอาล่ะแฟลชไลท์พร้อมตามขึ้นมาเร็ว
ขึ้นบนมาขึ้นบนมา
มันมาดู
ด้านแก
เฮ้ยว่าอยู่ข้างบนเสียงมาจากในท่อเสียงมาจากตรงท่อ
ไม่
เตรียมกดคิวเตรียมกดเตรียมเตรียมกดไฟฉายวิ่ง
แหว มึงจะมามึงจะมาแหวแข่งกูเหรอ
เตรียมกดไฟฉายสีม่วงวิ่ง
ผีเดินมาต้องการซอยจูไม่ใช่หนุ่ม
จะตกลงไปเดี๋ยวจะเหี้ยมากเลย
ถ้าเจอ
จะจะเป็นตะโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ถ้าไม่
ฮะ
เป็นยังไงวะมันยืนตรงบันไดได้หรือเปล่า
ได้มันวิ่งได้มันวิ่งสวบเลยแม่
หมายถึงหมายถึงบันไดนี่ดิ
ยืนตรงนั้น
ราวบันไดอะ
พี่
เฮ้ยมันมาบันไดมาบันได
พี่ พี่
ที่ประเทศ
โอ้ยโทษโทษโทษ
บล็อกมันถึงพี่บล็อกมันถึง
ระวังระวังมาแล้วนะ
พี่บล็อกมันถึง
ไอ้เฮียเฮียแล้วกูมันเฮียแล้วไอ้ไผ่
นี่เสียงไหม
นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้เตรียมตัว
น่าจะหมู
วิ่ง
เตรียม
เยอะ
มึงกองกันอยู่ตรงนี้เฮีย
เตรียมกดเตรียมกดไฟฉายสีม่วงไฟฉายสีม่วงพร้อมกันแล้ววิ่งไฟฉายสีม่วงพร้อมกันแล้ววิ่ง
เขาเรียกว่า Family
Family ไม่มีจริง มีแต่คำว่า
เราต้องโดนสวบวะ
สีฟู
อย่างนั้นก็ดีกับผีคาร์บอยแล้วเว้ย
อ๋อ
เอาโรงงานไฟไหม้ อดแดกซอยจูแล้วมึงแดกขนลมควันเลยเหรอ
หมูรมควันอร่อยนะคะ
ว่าคุณโฮชิเหมือนนะ อันดูดิ
มันเหมือนผีมากกว่านะไม่เหมือนคนหรอก
ไข่เขา
เดี๋ยว
อุ้ยตูด
ตูดทิ่มหน้า
ในผมผมเอาผมผมชุบได้ผมชุบได้
เอ้ย
นั่นไง
โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนหาที่แอบหาที่แอบหาท่อหลบหาท่อหลบหาท่อ
ว่าแล้ว
ไปไหน
กูไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนเหมือนช่วงนี้จะทายใจผีง่ายเหลือเกิน
กูโดนทิ้ง
ไปไหนจ๊ะตัวเอง
กูโดนทิ้ง
ไอ้เชี่ย
เสียงแบบ อ๋อ
<chuckles>
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเสียงกินโคตรอร่อย
ผ่านไปแล้ว
ใครอยู่ตรงนั้นโอ้ my god
มันเอากูนี่หว่าโอ้โหมันเอากูเลย
อะไรนะด้า
oh my god
อะไรนะด้า
oh my god
ถอยถอย
มันเอากูไอ้เหี้ย
ถอยอย่าดิ
ไปไหนจ๊ะ
มันมุดท่อได้ใครบอกมันมุดท่อไม่ได้วะ
ตัว
ต่อต่อหน้าต่อตากูเลย
<chuckles>
ต่อหน้าต่อตากูเลย
อืม ไปหาหมด
ใครมันบล็อกที่บล็อกกูวะไอ้เหี้ย
ต่อหน้าฉันจะจำ
ทุกคนก็เห็นว่าต่อหน้าต่อตาผมเลย
แบบ มันแบบไปรอบหนึ่งตอนเดินมาพี่ไฟฉายพอออสเปิดมาอีกทีอยู่
คุณน้ำอยู่ไหนคุณน้ำอยู่ไหนช่วยทุบหลงทาง
ลองคิดดูนะ ลองคิดดูนะถ้าไอ้นั่นมันไม่ใช่คนโฮชิแต่มันเดย์แทนกูจะขำไส้แตกเลย
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
เหี้ยใครมันบล็อกผมวะ ใครมันบล็อกผมก็ไม่รู้เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยหมูโง่หมูโง่
ฮะ
อยู่กับใครก็คนนั้นแหละ ไม่ได้
ช่วยด้วยผมอยู่คนเดียว
ไอเนไอ เฮ้ยผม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 อยู่ผมอยู่ตรงโรงเชือดมีหมูอยู่มามามาชุบผมหน่อยมาชุบตรงโรงเชือดหมูหน่อย
อืมชั้นสองโอ๊ต
ลงมาแล้วลงมาหาแล้ว ลงมาหาแล้วลงมาหาแล้ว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 
พี่อาร์มาไปไหนก่อนเงียบกริบเลย
ชุบกูดิรอเฮียอะไรเฮียมึงรอพ่อตัดริบบิ้นบ่
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยมาเร็ว ไป
เร็วๆเลยพี่อาร์มตอนนี้โอ๊ตไอโอ๊ตกำลังใกล้โดนแล้วฮะยังไม่ไปหาเพื่อน
กูวิ่งมาถูกได้ยังไง คุณน้ำ ต่อหน้าต่อตาผมเลยเว้ยมันขาดเข้าท่อแบบฟุบเลย
เฮ้ยเราเราใครใครก็ได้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 ใคร
นะ
แล้วแบบไปโอ๊ตเปิด
ก็ได้ใครก็ได้แบบ
กูว่า
ไปเมื่อกี้ขามันก็ยังคานตรงนั้น
กูว่ากูว่ามันกูว่ามันไม่ได้ขานเขาทอกูว่ามันพุ่ง
ขอโทษ
ใครใครไม่รู้นะเมื่อกี้ผมจะบอกให้ฟังเว้ยมันวิ่งมาสวบผมเลยมันมันยื่นแขนมาได้
กูว่ามันพุ่ง กูบอก
แล้ว
เหี้ยมันเป็นแม่
ผม
กูบอก
นาคไอ้
อยู่ท่อ
แล้วมัน
เหี้ย
ข้างๆผมอยู่ท่อ
พุ่งแล้ว
เป็นยังไงการ
ข้าง
ที่ได้เห็นหน้าน้องผีในระยะประชิดค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
อุ้ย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 
โอ้โอ้สุกาเบียน
ๆสุกะสุกะสุกะ
สุกาเบียนสุกาเบียน
บิช
สุกาเบียนแม่งอยู่ตรงห้องไม่ตรงห้องแช่แข็งไอ้เหี้ยเอ้ยว้า
มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูไปแล้วกูกูไปแล้วกูไม่ไปแล้วกูอยู่นี่แหละ
ไอ้โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตเมื่อกี้ผีแม่งจูบนิ้วบอก ศพผู้ชายเมื่อกี้เสียงหล่อไปหน่อยแต่หน้าเหี้ย
เฮ้ยไฟฉายใครอยู่ตรงท่อเมื่อกี้
กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
ไม่ไม่
ไอ้สัตว์
ไม่
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ยเอ้ย
ต้องพูดอย่างนี้ดิต้องต้องเปลี่ยนคำพูดอย่างนี้ดิอืมหน้าเหี้ยไปหน่อยแต่เสียงหล่อมากก็อร่อยดีมั้ย
เปิดเปิดกล้อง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  เปิดกล้องเปิดกล้องไอ้เหี้ยไม่ใช่เปิดกล้องไอ้เหี้ยพูดผิด
เขาอยู่ไหนกันวะ กูไม่แก้ไป
อยู่ท่อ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 
กำลัง
แต่จีถ้ามึงยังไม่ไปรวมตัวเลยนะมึงจะโดนสวมข้างหลังกูพูดไว้ก่อนเลย
อยู่ท่ออยู่ท่อ
ไม่ต้องพูดหรอกมันอยู่ใต้ตีนผม
ไอ้หนุ่มโดนอะไร
ไม่อยากจะบอกแต่มันรอล่อหลังมึงอยู่นะ
เอาเดี๋ยวกูมาทำเรื่องใหม่เดี๋ยว
เปิดไฟถ้าเกิดเปิดไฟมันเห็นปะ
เอลชิมานี่
ไม่รู้อะแต่ลองใจมันดูถ้าเราโดนก็คือหัวใจไว้
<laughs>
อย่าหันในสัตว์กูอยู่ตรงนี้
ไม่แล้วคุณแล้วคุณ ไม่แล้วคุณโอ๊ตอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ข้างๆมันเลยใครคานตรงท่อน่ะสวัสดีครับ
แล้วคุณโอ๊ตอยู่ไหนอ่ะ
บอกแล้วไม่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่
อะไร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 
เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครเจอหน้าผีจังวะไม่ไฟส่องผีเลย
ว้าวว้าว อยู่ด้านหน้ากูเลย
น่าจะรู้แล้วว่าใคร
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดักท่อมึงมึงวิ่งออกอะไรเหี้ยมีตีนไหมเหี้ยวิ่งวิ่ง
วิ่งไปไหนไม่ได้แล้ววิ่งไปไหนไม่ได้เลย
ดูเหมือนจะรู้นะว่าใคร
วิ่งไปไหนไม่ได้แล้ว
กูไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้าอิชินีกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโอ้โหกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
แล้วใครมันมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ แล้วกูอยู่ตรงนี้ เอาล่ะ คุณน้ำมันอยู่บนหัวเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรอยู่
น่ะเสียงมันไกล
แล้วมันอยู่ตรงผม
ทุกคนอยู่ไหนทุกคน
ผมอยู่ข้างบนตรงกับผีเลย
ไม่กูต้องถามพวกพวกมึงอยู่ไหน
ไม่
ใครอยู่ในท่อเมื่อกี้
พวกมึงอยู่ไหน
โอ้ยใครเปิดวะ
เดี๋ยวตอนนี้โดนไปแล้วสองคือพี่อาร์มกับอ่าโฮชิปะ ที่ชื่ออะไรนะ
เออใช่
แสดงว่าเราเออคนเดียวที่ยังไม่โดนอาโอ๊ตไม่ต้องสุ่มแล้วรอบต่อไปใครมึงแน่
อ้าพระเจ้าช่วย
ตอนนี้ยาปิดประตูดิ
ตายแล้วตายแล้ว
มึงเปิดแล้วมึงปิดอะไร
ตายมึง
ตายแล้ว
เหี้ยเปิด
ตาย
ตายแล้ว
ที่อะไร
มึงตาย
ตายแล้ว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 
ๆมึงไม่ต้องสุ่มแล้วโอ๊ตมึงแน่นอนมันเล็งมึงคนเดียวตอนเนี้ยมันไม่เอาใครนอกจากมึง
มึงจะบอดี้บล็อกกูทำไม
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ขนาดขนาดมันไม่เล็งโอ๊ตไอ้เหี้ยแล้วใครกินวะ
รู้สึกว่าจะมีเอ่อ ตัวร้ายตัวแรง
แรงแค้นฝังใจ
เชียร์ห้องล็อก
ชาตินี้กูจะตามกินมึงเพราะรูปหล่อ
โอ้หนุ่มหนุ่มผม ผมผมหนุ่มดูหน้าหนุ่มดูประตูฝั่งขวาผมดูประตูฝั่งหน้าให้
เชียร์ห้องล็อก
กูบอกขวาเหี้ยดูหน้าหาพ่อมึงเหรอ
แล้วกูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียว
ไอ้สัสไอ้เหี้ย
มึงดูหน้าทำไมกูบอกให้ดูขวาไอ้เหี้ยมึงฟังภาษาไทยออกปะเนี่ย
เชียร์แล้ว แย่แล้วทุกคน แย่แล้วล่ะ
เออนะโอ้
ทำไมหรือ
เย่นะ
แย่แล้วล่ะกูอยู่คนเดียว
รีบรวมตัวเลยโอ๊ตก่อนที่มึงจะโดนตุ๋ย
เพื่อนๆอยู่ไหนกันเอาผมออกจากห้องเย็นที
โอ้สุกาเบียนโอ้โอ้
กูอยู่ตรงนี้ก็ได้
โอ้ยปิดประตูเลย
กูอยู่ตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย
เปิดทำไม
เอาล่ะทุกคนอยากกินอะไรเหรอ
เปิดหาพ่อมึง ปิดปิด
ไอ้เหี้ยดูไอ้สัส
มิน
รู้เลย
มิน พี โอ วี ผีคือแบบโอ้นานๆทีจะมีหนุ่มๆหล่อๆเข้ามาขอหน่อยไหมจ๊ะ
กูขอสามแช่งมึง พอมึงอะ เปิดทำไม
ช่วยด้วยผมติดอยู่ในห้องเย็นนี่
ด่าแล้วสีเขียวสีเขียวมึงกลัวผีไงสีเขียวเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยมึงเปิดทำเหี้ยปิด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 ไปก่อนปิดไปก่อนปิดยังปิดยังเอาปิดแล้ว
เอ้า ก็สงสารน่ะ
ผมอยู่ในห้องเย็นแล้วก็ไม่รู้จะออกทางไหนทางเดียวกันหมดเลย
โอ้ย มาอยู่หน้าเราไอ้ทัศยาได้ยินไหม
ยังเหลืออยู่ไหมเหรอ
กาดแดม
โอ้เสียงมาอะไรไกลใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็จะไปปีต่อปีเข้าห้องไงในมือพี่ว่างที่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ย งามใส่แล้วงามใส่แล้ว
งำเลย
วิ่งวิ่งหาหาท่อหาท่อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ท่อก็ปกป้องคุณไม่ได้
ก็แค่เธอบนหัวเขาไม่ได้เขาก็พร้อมจะสอยหลังคุณ
เมื่อกี้ตรงหน้าต่อตาผมเลยมันปกป้องคุณไม่ได้หรอก <laughs> แล้วอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผี เมื่อกี้ผีชื่อว่านาธานนะ
ของงอกอะ
อย่าบังกันสิเฮ้ยไปสิเฮ้ย
ติดติดที่อะไร
เอาไปใส่มาม่ารู้ได้ไง
เฮ้ย
ถอยถอยเดี๋ยวนี้
มาแล้วมาแล้ว
กาแต้ม
โอ้โหเสียง
มิโก้
ห้องเย็นจ๋าห้องเย็นห้องเย็นห้องเย็น
โอ้ เดี๋ยวสรุปผีตัวผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่เนี่ย
ว้ายผมโดนโอ้
เดี๋ยวก็เสียง
ย
เดี๋ยวก็โดนเลย
สาว
เอาตัวไปด้วยดิ เอากูไปด้วยเอากูไปด้วย
ผมโดนแล้ว ทุกคนอยู่ไหนผมโดนผี
เอากูไปด้วยเอากูไปด้วย ว้าวสวยเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าอ่ะ
ผมโดนผีอะทุกคนอยู่ไหน
แต่เมื่อกี้เสียงเป็นผู้ชายนะ
ไม่ไอ้หนุ่มมึงอยู่ไหนหนุ่ม
ทุกคนอยู่ไหนอะผม
ไม่มึงอยู่ไหนหนุ่มกูจะมาหาเนี่ย
อ๋ออ๋อเหยียบเลือดก็เจ็บ
กูรอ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 จบ puzzle เกมไม่เสร็จก่อน
อ๋อเลือดมันเป็นพิษนี่เองเข้าใจแล้ว
ว่าในท่อน่ากลัวสุด
เอาล่ะพวกพวกตัวใครตัวมัน
แต่วิ่งสิคะรอจิตที่ปิดเลยไง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยหนุ่มหนุ่มช่วยกูด้วย
ช่วยหนีได้ไรช่วยหนีได้ไรไม่ไม่ต้องช่วยไม่มีทางออกหรอก
วิ่งก่อน
มันพามานี่
ชุบที่หลัง
ผมรอวิ่ง
อย่างเท่เลยวิ่งตามที
อย่าบังอย่าบัง
กระดึบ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  กระดึบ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  กูไปแล้ว ทำอะไรกันตรงนู้นอ่ะ
จำไว้นะคะวิ่งก่อนชุบทีหลัง
มาแล้วคุณว่าผมมาแล้ว ไอ้ทัศยะมันพาหมาไอ้ทัศยะมันพาผีมาหาผมในท่อ
อุ๊ยได้
นี่แหละการสับหลอกผี
เว้ยเมื่อกี้ผมวิ่งดูผมผมวิ่งอยู่ในท่อมัน ผมเป็นรัฐทูอยู่มันอยู่
ผมวิ่งสวนทางกับมัน
ผมวิ่งผมวิ่งตามมันมันวิ่งตามผมเว้ย
เอาล่ะโลแล้วว่าเราควรรีบรีบตายไปจบเกมไปเถอะ
พี่ควีน พี่ควีน
ฮะ
พี่ควีนว่าวันนี้เกมนี้จะจบกี่ทุ่ม
นั่นสิว่างั้นแหละ
พี่ว่าพี่ว่าถ้าเกิดพี่เล่นเกมเนี่ยพี่น่าจะจบภายในครึ่งนาทีนะ
ตายใช่ไหม
ออกเกม
ไม่กูบอกอย่าบังอย่าบังใครบังกูเมื่อกี้กูตีตายเหรอเวน
แต่ถ้าเล่นจริงจังอ่ะชั่วโมงนึง
ฉันเองฉันเองกูเองกูเองกูเอง
คุณนามผมไม่ได้บังเลยผมเล็งอีกท่อหนึ่งอยู่ผมจะออกแล้ว
กูเอง กูเองกูตกใจเว้ยกูเลยวางของกูเลยวางของบังมึงเลย
ไอ้สัส ซวยเหอะไอ้สัส
แล้วมึงก็โดน
ผมผมเล็งทางออกอีกทางไว้แล้วผมพรวด
มึงก็ติดของ
ใจเย็น
ออกไปเลย
แต่แต่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างมันจะมาแล้วนะ
แม่เราควรรีบตายพร้อมกันให้สามคนนี้